โอมุชเปอร์สวัสดีค่ะ เจอกับแพทสาวดอยอีกแล้วนะคะอาทิตย์นี้แพทไม่ได้ขึ้นดอยนะคะ ติดงานค่ะ เพราะว่าและอีกอย่างพ่อกับแม่ก็ลงมาในเมืองด้วยนะคะ ตอนนี้แพทอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็แพทมางานโลกใบเล็กของเด็กดอยนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ชมวิดีโอค่ะว่าเนอะชมกันค่ะว่าแบบมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นงาน โลกใบเล็กของเด็กดอยเขาจะจัดขึ้นทุกปีนะคะ อันครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทักทายสาวๆกันนะคะ สาวๆกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ อันนี้ข้าวเที่ยง นี่ค่ะ อันนี้เขามาทานข้าวเที่ยงกัน โอ้ข้าวมีอาหารให้ด้วยนะคะ ด้านหลัง โอ้สวัสดีค่ะ ไม่เจอตั้งนาน สาวๆมาจากที่ไหนคะ มาจากที่ไหนคะ ห้วยเสือเฒ่านะคะ นี่ แล้วก็มีเกือบทุกชนเผ่านะคะ ที่นี่งานนี้ เดี๋ยวทางเข้าเด็กๆด้วยนะคะ นี่ อาหารแบบน่าทานมาก มีผัดซีอิ๊ว นี่ค่ะ
เอาอันไหนหยิบเลยลูก หยิบเลยเติมได้นะคะ
ไม่อิ่มก็เติมได้นะคะ
เติมได้สองที่เลย เติมได้สองที่เลย
<laughs> เดี๋ยวแพทจะพาพี่ๆทุกคนไปดูในซุ้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ของแต่ละโรงเรียนค่ะ นี่ อันนี้เป็นสินค้าที่เด็กๆเขาทำเองนะคะ แล้วก็เอา นำมาขายที่งานค่ะ นี่ก็มีกิจกรรมให้เด็กๆที่มาร่วมงานนะคะ ได้ทำค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มาไหมคะลูก อ๋อ นี่ ระบายสีอะไรเอ่ย อันนี้ทำกระปุกออมสิน
ได้ปั๊มหรือยัง ปั๊มหรือยัง
นี่ ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครระบายสีเสร็จแล้วก็จะได้ขนมด้วยนะคะ อันนี้เป็นของบ้านรักไทยค่ะสาวๆ สวัสดีค่ะสาวๆกำลังทานข้าวกันอยู่เลยนะคะ นี่ มีชา มีหมั่นโถขายด้วยนะคะ อันนี้เป็นซุ้มโรงเรียนเสรีวิทยามุกนอต่อเมนู ตะเล่าเมนู ฮะ นี่ถ้าใครมานะคะก็จะมีสาวๆถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ แต่ละคือมีละคือที่มุถุเล อันนี้เป็น ของนวมินทร์นะคะ นี่มีกิจกรรมให้น้องๆนะคะคนที่แบบอยากมาเรียนช่างนะคะทดลองด้วย แพทก็จบจากที่นี่ค่ะแต่ว่าเรียนบัญชีนะคะ มีแบบเข้ามาแนะแนวให้น้องๆนะคะที่กำลังจะจบนะคะ ว่าอยากมาเรียนที่นี่หรือเปล่า อันนี้สำนักงานพัฒนาสังคม มีกิจกรรมให้เด็กๆเหมือนกันค่ะ อันนี้มีขึ้นทุกปีนะคะถ้าสมมติว่าปีหน้าใครอยากมาร่วมงานก็มาได้นะคะ ต้องดูอีกทีนะคะว่าปีหน้าเขาจะจัดที่ไหน ปกติเขาก็จะจัดที่ศูนย์ไทยใหญ่ถ้าไม่ศูนย์ไทยใหญ่ก็จะจัดในโรงเรียนนี่แหละค่ะ อันนี้โรงเรียนบ้านห้วยเสือเท่านะคะก็เอาของมาขายด้วย โอ้เสาสวยมาก นี่ สินค้าของเด็กๆอันนี้คือเป็นขนแกะนะคะเขากำลังทำ อันนี้ทำอะไรคะกิ๊บเหรอคะ
ค่ะมีทั้งกิฟต์แล้วก็พวงกุญแจค่ะ
อันนี้ทำมาจากขนแกะเลยใช่ไหมคะอันนี้ย้อมสีเอาใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ ค่ะอันนี้จะเป็นตัวย้อมสีค่ะ อันนี้จะเป็นตัวขนแกะจริงๆเลยที่ยังไม่ได้ย้อมค่ะ
เนี่ยนุ่มมากเลยนะคะขนแกะจริงๆแล้วเข้ามาทำเป็นกิ๊บนะคะแล้วก็มีพวงกุญแจด้วย นี่ น่ารักมากค่ะอันนี้เป็นขนแกะนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นขนแกะ 100% เลยแล้วก็มาย้อมสี
ใช่ค่ะเป็น 100%เลยค่ะก็จะทำออกมาตอนนี้ก็มี3อย่างนะคะก็คือเป็น
พวงกุญแจค่ะ
พวงกุญแจใช่ค่ะแล้วก็เป็นกิฟต์นะคะแล้วก็เป็นยางรัดผมค่ะ
ค่ะ โอ้ แล้วก็มีขนมด้วยนะคะอันนี้เป็นสินค้าฝีมือของน้องๆนะคะ ที่ เขานำมาขายกันนะคะของแพทมาละเดี๋ยวต้องจัดซุ้มยังไม่ได้จัดซุ้มเลย อยากกินไอติม ซื้อไอติม สวัสดีค่ะลุงอันนี้มาขายผัก อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ
สบู่เทียนหอมค่ะ
อันนี้เป็นเทียนหอมอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะตัวเองอันเนี้ย น่ากินมาก ชิ้นเท่าไหร่จ๊ะอันนี้
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
พี่เอาหนึ่งชิ้นนะ ร้อนมาก ทำเองเปล่าคะ นี่ชุดสวยมากเลยนะ มีตังทอนไหมเอ่ยเดี๋ยวนะพี่หาไม่เจอพี่หาเหรียญพี่ไม่เจอ พี่เอา2ชิ้นนะคะพี่เอา2เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะ มาละออกมาละเดี๋ยวแพทย์จะไปเตรียมงานแป๊บหนึ่งนะ เป็น มัดย้อมนะคะนี่ มัดย้อม ให้น้องๆได้มาเรียนรู้วิธีการมัดย้อมใช่ไหมคะ อันนี้ของที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ของอบจค่ะ
อ๋อของโรงเรียนอบจ นี่ มีเพลงเพราะๆจากน้องๆให้ฟังด้วยนะคะ เฮ้อน่ากินมากมะม่วง อยากกินไอติม ไอติมได้หรือยังคะเนี่ยยัง
อะไรนะคะ
ไอติมได้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ฮะ ยังไอติมยังไม่ได้นะคะต้องรอก่อน เดี๋ยวแพทจะไปจัดซุ้มของตัวเองนะก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนยอดดอยวิทยานะคะนี่ ต่างหูค่ะสวยมาก อันนี้นักเรียนทำเองนะคะ นี่ค่ะแม่ค้าของเราแม่ค้าตัวน้อยๆของเรานะคะสวยมาก สวัสดีค่ะ ไหน present สินค้าให้พี่หน่อยสิ
อันนี้ต่างหูนี่
ราคาเท่าไหร่กันบ้างคะ
39
อะไรนะ
3
สาม
29หรือว่า39ค่ะ
29หรือ39ราคาต่างกันใช่ไหมคะใช่ไหม ลายไม่เหมือนกันก็เลยราคาก็เลยต่างกันใช่ไหมคะหรือว่า
บางอันอาจจะ39บางอันอาจจะ29
อ๋อแล้วอันไหน39บ้างลูก
นี่ 39 39
โอ้วันนี้สงสัยไม่ได้ขายละมั้ง
ใช่ ก่อนมาจะสมบูรณ์เลย
อันนี้อันเท่าไหร่
อันละ29ค่ะ
อ๋ออันนี้29อันไหน39คะ แบบไหนเอ่ยแบบนี้เหรอ
ใช่ 39พวงกุญแจมาซื้อเลย
อ๋อมัน
39นี่เป็นพวงกุญแจ
อ๋อ 39เป็นพวงกุญแจนะคะนี่น่ารักมากอันละ39นะคะถ้าเป็นพวงกุญแจแต่ว่าถ้าเป็นต่างหู29ใช่ไหมคะ ลงตัวแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ต่างหู29นะคะถ้าเป็นพวงกุญแจแบบนี้ก็จะอยู่ที่39นะคะกระเป๋าผ้าราคาลูก
ติดราคา
อ๋อติดราคาไว้หมดแล้ว นี่สวยมากเลยนะคะพี่ๆคนไหนที่อยากได้นะคะก็สั่งได้นะคะเป็นงานฝีมือนะคะของน้องๆของโรงเรียนยอดดอยวิทยานะคะอยู่ที่ไหนนะคะตรงเนี้ยอยู่คุณโยมเหรอไมโครเวฟอ๋ออยู่ไมโครเวฟนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดอยไมโครเวฟนะคะนี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนบ้านไม้สเปรย์มีกิจกรรมให้เด็กๆทำกัน อันนี้เป็นการ ต่อแพวิทยา โอ้ นี่ค่ะ มีให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะ การต้องลายค่ะ สวยมาก แล้วก็มาจัดกับน้องๆที่นี่เลยนะคะ นี่ เอามาแจกเด็กๆค่ะ มีนิทาน ของไทยใหญ่ด้วยนะคะ เอามาแจกให้เด็กๆ คนที่สนใจ ว้าว เดี๋ยวปีหน้านะคะ ถ้าใครอยากมาเอาของมาร่วม แจกเด็กๆบนดอยก็ ทักแพทมาเลยนะคะ เราจะได้มาจัดด้วยกันค่ะ โลกใบเล็กของเด็กดอยนะคะ รางวัลนี่ไงกำลังจะชวนน้องๆนะคะเล่นเกมกันขี้อายมาก ระบายสีก็ได้นะหรือก็ได้เก้าอี้ดนตรีสิเจ อาย อ๋อเล่นเล่นเล่น เล่นหรือว่าระบายสี ระบายสี อ๋อระบายสีนะคะ ระบายสีเอานี่ไปแจกน้องๆเลย นี่ค่ะรางวัลที่เราเตรียมให้น้องๆนะคะ นี่ค่ะตอนนี้
ก็เป็นการแสดงนะครับ งานก็ส่วน
ใกล้จะ
ที่
ถึงพิธีเปิดแล้วนะคะ น้องๆก็มาเตรียมตัวค่ะ
จะพูดลองเสียงก่อนนะคะกับผู้แสดงจริงนะคะตอนนี้เลยนะคะ
การแสดง เนี่ยของที่จะแจกน้องๆค่ะนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่จินยูนานมาจากรักไทย แล้วก็มีกระเหลี่ยงแดงจากห้วยเสือเฒ่า
โครงการโลกใบเล็กของเด็กดอยเรานะคะก็เป็นการสนับสนุนในส่วนของการ สร้างอาชีพนะคะให้เด็กๆของโครงการเนี่ยมีเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็มีทักษะทาง ชีวิตทักษะอาชีพที่สำคัญนะคะเพราะว่าในส่วนของการอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนถ้าเลี้ยงตัวเองได้
ขอความร่วมมือนะครับนับถอยหลังพร้อมกันเพื่อเป็นพลังให้กับเทศกาลโลกใบเล็กของเด็กดอยในปีนี้ด้วยนะครับ
เริ่มเลยนะคะ
ผมแยกนะครับพร้อมๆกัน 5 4 3 2 1
4 3 2
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ
ครับขอขอบพระคุณนะครับประธานในพิธีนะครับท่านรองประเสริฐสุขชูชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญ
อยากกินแบบไหนเลือกเอาเลยครับ หยิบได้เลย อยากได้อะไรหยิบไปเลยลูก ปากกาก็มีนะ สีก็มีนะ หยิบไปเลย อยากได้อะไรหยิบไปเลย เอาขนมเลยลูก เอาฟรีจ้า อยากกินขนมอะไรหยิบเลยค่ะลูก สองถุงก็ได้ สามถุงก็ได้นะ เอาไปแบ่งเพื่อนๆ ด้วยนะครับ เอาสีด้วยไหมลูก เอาสีด้วยไหม ขอบคุณครับ ครับ ฟันหายนะลูกนะ กินเสร็จแล้วแปรงฟันด้วยนะครับ อันนี้เป็นนิทาน อ่านไปได้ยัง ยัง <laughs> เอาไปก็ได้ลูกนี่ เอาไปให้แม่อ่านให้ฟังนะครับ อยากได้อะไรอีกไหม โตกำลังจะหยิบตังค์นะคะ มีได้ใบแดงค่ะ ใบแดง แบงค์แดงนะคะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ตังค์ เอาตังค์หาย <laughs> โอ้ ได้แล้ว หยิบตังค์ไม่ได้
ขอเสียงปรบมือให้กับ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เริ่มงานนะคะ ก็เริ่มมีการแสดงเรื่อยๆ แล้วนะคะ แต่ว่าแพทอะจะต้องกลับแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูค่ะ งานของเรานะคะ โลกใบเล็กของเด็กดอยค่ะ มีการแสดงอีกหลายชุดเลยนะคะ เป็นชนเผ่าค่ะ มีละว้า มีกะเหรี่ยงแดง แล้วก็มีจีนยูนาน มีอีกหลายหลายชนเผ่าเลยนะคะ แต่ว่าแพทอาจจะไม่ทันได้ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไม่หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป